อ่ะเปิดเปิด ไม่ลุงเลย
เดี๋ยวไม่ให้ลุง ลุงสักลูก กลับด้วยนะคะ
บันทึกกันเด้อเสร็จแล้ว
อืม
กินอะไรไม่ได้สักตัว
ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เลย จะเหมาลง ไอ้เบิร์ดระวังไอ้โดน
ระเบิดเลยลุง
รอรับเดินเลยมันไม่ล้มหรอกลุงมัดเชือกไว้
อยู่ไหมเนาะ
อือตัวผี
เนี่ย
อืม เอาไปสิ บ่อยเลย
ไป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 
อื้อหือ
จะเอาตัวไหนละบัดที เบิร์ดตรงนี้แหละลงไปเลย อืมลงด้วย
อืมเหลือเก้าไหม
ปั่นกระป๋องออกมา
ไอ้เบิร์ด
เออ ไอ้ลุง เออ
ตกมันดีโพด จะเอาลงไหนละบัดที
ดวงโทรทัศน์ นอน
วิดีโอท่าน
โอ้ย เหมือนโดนลงหลุมพอดีเลย
และลุง ถ้าลุงไม่ดูโทรทัศน์ลุงนอนดูแบบนี้ นอนนอนในที่นอน
เออ เป็นโทษแล้วมีมือห้า เออโดดทุกคืน เออ อืม กันก่อน นี่ยังไม่ตายดิ โอ้แน่นอนเถอะวะ
ตอนนี้ยังไม่เล่นเลย เอาตอนนี้จบขอเล่นด้วย
โอ้โห อืม เบเบอร์
เบเบ้
เบเบ้
เย้ เกม
เย้ได้เบอร์สองเย้
เออขาเปลี่ยน เบอร์ถามรักรูเบอร์ลุงนะ
เออไม่รู้ได้ อยากเป็นคนเราขโมย
อืม
อยากเป็นคนขโมย
นั่น มา
อาลุงค่ะ
เอาใหม่ดีๆนี่แหละ
กลับมาเห็นเหรอ
เกือบเห็นเบอร์เว้ยตะกี้นี่
อืม
รอใหม่งานนึง บอกกำลังสั่งมอดอยู่
เบอร์สิบนะ
เดี๋ยววะ
เกมเนี่ยเอา เวลาดูเบอร์ลุงนะ
แต่ดูเลยว่าไม่เจ๋ ลุงไม่บอกอ่ะดูละของลุงเบอร์อะไร
กันก่อน
ลุงเบอร์สี่แล้วกัน ลุงเบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ใส่เลยมันรู้เบอร์แล้ว ว่าอะไร
ใส่อะไร ลือละเบอร์อะไร
แหวกมือออกไปเรื่อยๆวางมือ มันแท้ เขาอะไรแท้ กูซ้ำมันเอง อืม
อืม
เบิดเลย
เบอร์อะไร
อืม
อยู่ไหมเนาะ อยู่ โอ้หอยเบิดเลย
เอา
เยี่ยม เห็นแล้ว
แอบดูเบอร์กันเถอะ
รักใคร
อีโกง ตุ๊บ
หลงบอก
ลุมถือ อืม ดูเบอร์แล้วทำไงวะ กันก่อนกันก่อน
จิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เข้านี่วะ
เขากลุ่มเบิดเลย
เอาเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไป
กันดีเว้ย
ไหนวะ
นี่มีใครตายจากเบอร์เลย
ยัง
โอ้
เราลงกันแหละอยู่กลางอะนะ
เออกันดีวะ
ฉันดีอะไรอยู่เต็มท่อ
แทงยาก นะตัวพิษนะ
กันดี กันดี ดีจัน ผลไม้แช่แข็ง
ผลไม้แช่ไม่แข็ง
เปลี่ยน
ท้าไปเรียน เป็นดาว
จะไปเลย
สุดจัด
เออ
ไปดีกว่า ไปหาเธอ
ลองดูตุ๊บ
ไม่รู้
ไม่รู้เว้ยกันดีเว้ย
อันเดียวเว้ย อันเดียวเว้ย อันดี
อืมมา
อันดี
สี่นี่เลย เออขาวอีกเลย
ขาวลงดิเบิด ก็ให้ขาวลงดิ
นี่
เอ็งไม่หาช่องเลย น่ะลงด้วย
โอ้โห ฝีมือเดี๋ยววะ
วันนี้เบอร์ทำไม่รู้
ยืนตายแล้ว โดนในเบิร์ดขาเบอร์
กระเป๋าเพีย
เกือบไปแล้ว มา เกียดนี่
เบอร์หนึ่งบ่เบอร์สองเบอร์สาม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 เบอร์
กันเลย กันก่อน
คุณเบิร์ดค่ะ
ตายอีกแล้ว
เบอร์หก เบอร์สี่
เอาตายหมดเลยทีนี้ ไหนลุงดูดิ <laughs> ตีของเขาแล้วไปจะดูเวลาของตัวเองของดู เบอร์เบอร์ที่สองเด้อ
สิบสองลงแล้ว
เสียแต่บีมเลย แบบเบอร์หลุด ตัวครับเอายังเว้ย ไหน
ยิงเลย
จ่ออู้ จ่อไม่จ่อนึงเนาะ ไหนวะเบิ้ลไหม
บนมันเข้าเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอู้
เสร็จไอ้เบิร์ดเสร็จไอ้เบิร์ดเสร็จไอ้เบิร์ด
ไม่ลงดอก
ไม่รู้หรอก
เอา เปิดเลย
ยิงเลยปิ๊บปิ๊บปิ๊บอะไรอะไร
เอาพลาดเออ
ไม่ได้ไม่ได้
แบเบอร์แบเบอร์
ไม่เบอร์ไม่เบอร์
เดี๋ยว
เอ้ย
แบเบอร์รวดเลยนี่
ไม่ ไม่ไม่
เดี๋ยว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 
งานเรียบร้อยเย้
ลาแฟขอยิงหน่อย
เอาเปิดเอามาอีกหนึ่ง เอา
อ่ะเป็นตาหนูตาหนู ตาหนู
ลงเลย
ลงบอก
ลงสิ
ดูเบอร์สิบสาม
เบอร์สาม
เราจะไปถามนะ เบอร์หนึ่ง แปด
แปดยังไง ดูยังไงว่าเป็นแปด
เจ็ดก็เก้าเอาเอาตาใคร เบอร์อะไรลงไป
ดูยัง เออสิบสาม
ทับสูป้าหนูจ้ะ
เบอร์ยังไงดูยังไงว่าเป็นแปด
เบอร์ตัว เบอร์เก้า
อืม
อืม
ดูไหม
อยู่เกมเองเบอร์เก้า
ไหน
ขาเปลี่ยนนะ
ดูเบอร์เนี้ย เหลี่ยม
เรียก
ลูก
เกมไหม
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยอะไรวะเบอร์หกก็บอกวะ เบอร์แปดนี่แหละของมันน่ะนานเลยไม่ลง เบอร์แปดไงก็เบอร์แปด
ดูเหี้ย
ตัวอะไรวะ ไป
หรือว่าหูลุงเหรอแค่หูลุง
มันไปดูเยอะ
แค่หูลุง
เบอร์อะไรวะเบอร์มองบ่อยจังเบอร์ ไม่แอบดูรูเบอร์ลุงอีกด้วยนี่
อืม
อืม
เกมแล้ว
เออ
อัพ เราจะเบอร์
ลงเลยเหรอสองลูกดู เออ ตายมังคุณอยู่มั้ย อยู่เว้ย ไม่ไอ้ไอ้บีมจกได้เบอร์ลงพอดีเนาะเกมอีก
ว้า
เกมแล้ว
เออเกม
ว
แม่เบอร์สามลงหนึ่ง
เบอร์สาม
เลย
อู้
ไม่ลง
ตาใคร
รอบนี้ไม่ลงตาเบิร์ด
ตาใคร
รอบนี้ไม่ลง
ตาลุงดีกว่ามั้ง
รอบนี้ไม่ลง
เอาเบิร์ดเร็วๆ
รอบนี้ไม่ลงสักลูก
เดี๋ยวเปิดอ่ะ
เอาเลยลงแทงนู่น เออเบอร์ลุงยังไม่ได้เอามาวางเลยนี่
เดี๋ยวจนขโมย
เอา
เบอร์ก็เอาแน่ดิเบอร์หกเบอร์หก ดูเบอร์หก
กับจิต นี่เต็มข้อเลยเบอร์แปดนี่
เต็มท่อเลยเบอร์แปด
มันไปกันนะ
แอบดูเบอร์อีกแล้วมั้งไอ้เบอร์
ดูน่ะใส่ลูกกระต่ายอยู่นะ ดูน่ะดูนี่ดูน่ะ ดูน้อง
เรียบ
กันเลย กันก่อน
ลุงจับได้เบอร์ตรงกลางเลยตัวนี้
รู้แล้วเอาลูกสีอะไร
ลงอีก
เบอร์สิบสอง
ไหนวะ
ลงอีก
เบอร์สิบห้า เบอร์
เบอร์ใครเบอร์สิบห้า
เบอร์เบอร์สิบสามบ่ หย่อนลงแล้ว
เบอร์ตายนี่เบอร์
เบอร์สิบสี่
เอ๊ะ
เอาเบอร์
ตาตาคุณเบิร์ด
เบอร์เบอร์อะไร
เบอร์หก
เบอร์หก
ไอ้เบอร์ดูหก นะจอลุงอยู่นะ
เบอร์หกทำไมไม่แทงเลย
เปลือกแทง แทงไม่ได้
ไม่แทงกับเกมนี่
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด
ไม่เห็นเลย กันกันไอ้บีมเลย
ไปดูกันกันปืนเนี่ย
เบอร์จะแอบดูลุงเบอร์ลุงอีกแล้วมั้ง
อืมแอบดูแล้วมันบอกแล้ว
นี่แทงเข้ามานี่ลงเลยดิถ้าถูก นะ
ยังไม่ตาย
ตายไหม
ใครตาย
ยังไม่ตาย
เบอร์หก
ไอ้เบิร์ดหรือหนูตาย
เบอร์บีมนี่เบอร์หก โอ้
หลอกหลอกลุง
เบอร์หก
มีการหลอกควบด้วยนะ
มาใคร
ตาใครลุงแทงแล้วบอก
โอ้จ่อเต็มเต็มเลยเอ้า
ลุงแทงก็บอก
เลือกเอาโหลดเอาเบอร์ที่สามก็เกมเบอร์สองก็เกมเอ้า
ไหนวะ ไหนวะ
อืม เกมอีกโอ้หักหัก
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไหวเลย